สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง Oulongxan เอ้าบรรยากาศตอนแลงๆอยู่สวนทุกคนอยู่ตูบน้อยใกล้สิแล้วละเด้อเบิ่งมักแตงก็งามแท้งามว่าทุกคน น้องอูสิมาเก็บผักอยู่สวนทุกคนเชี่ยวออกอะทุกคนผักกาดอันนี้
แม่แล้ว
เอาออกก็สิปลูกผักอันสลัดใส่หมดนี่หมด
นี่อันนี้นะนี่
นี่
เก็บอีกแน่มาสินะ
แม่นสิเอาไปเฮ็ดซุปกินทุกคน
อืม
มื้อนี้สิเฮ็ดซุปผักคือแม่จันกินบ่ได้กินซุปผักหลายเด้อ
เอา ลูกก็มาเข้าแล้วว่ะ
ฮะ
ลูกก็มาเข้าแล้ว
ยัง
ลูกบ่มาเข้า
เฮ็ดผักก่อน ข้าวมื้อเช้านี่ก็ยังบ่ได้กินก่อเราบ่ได้กินจักคำ
โทรถามแม่ไอ้กล่องขนาด
ลกเลยได้นี่ เอาไปให้ไก่กินแม่
แม่
ผักนี่เอาไปให้ไก่กิน
เพราะว่าคันบ่ลกแล้วอันเฮาตัดอันนี้แล้วมันอันนั้นมันเฮาไม่ขุดหญ้า
บ่มันมันก็แก่ละผักนี่
อืม ถ้าบ่ฮอดน้ำแล้วมันสิออกตามแนวสิ
แม่นจงไว้นานพุ่นก็ได้เอาไว้กิน
เออย่าแหละ เป็นบงนอกบงเสื้อ
อันนี้จะเอาไปให้ไก่กิน
ทุ่งดินออกแม่นน่ะทุ่งดินออกมา อาทิตย์ละก็กิน
เก็บผักหื้นเสื้อแด่ ซุปเอาหลายหน่อยนึงเอาไว้กินข้าวเช้ามื้ออื่นแด่
ผักนี่ไล่บ่เลย
ฮะ
เออสุผักอันนี้เซ่อเนาะ ผักอื้อบ่เซ่อติ
ป่นกันก็ได้นะซุปป่นกันได้หมดนะ ซุปป่นกันซุปผักรวมมิตรมื้อนี้ ผักกาดแด่ผักอันใดแด่น้องอู้สินึ่งเอาเด้อมื้อนี้เด้อเพราะว่าผักกาดนี่คันต้มนี่มันสิจืดแล้วมันก็สิมีน้ำ
อืม
สินึ่งเอา
เอองาแด้
ซื้อบางงาแด่ บางเทื่อมื้อนี้สิซอกปลาแดกมาต้มซื้อบ่
ไม่แป้นเราไปถามย้อนเขาก็ไล่เป็นแมทคุณบอก
แม่งเขาเจ้าสิไล่แม่สิบแปด
ฮะ
เขา
ค่อยจื้อ
ไล่แม่สิบแปด
แหนไม่แป้นให้เขาไล่แมทที่แปดไม่แป้น แต่ว่าไม่ตัวนะ ไม่ตัวหาไม่ไอ้นี่นะรู้สึกว่าเขาไล่แมทที่ห้าให้มือนั้นน่ะรู้สึกว่าเด้
ค่อยสิบ่ฮู้แม่ไม้ตัวนั้น
แต่ไม่แป้นเขาไล่แบบนั้นแมทที่แปด ไปถามกูไปถามมือนั้น
อ้ายเดี๋ยวว่าอยากได้เฟืองอยู่หน้าเว้ย ข้อให้น่ะเคยเอารถไปเอาเฮ้อว่า
อืมเป็นต้น
ไล่ให้ไล่ว่าแม่อย่าเอามาไว้แต่
น้ำมันอะไรก็ได้
จ้างน่ะเคยก่อน ผักอันนี้น่ะยอบก่อ คันเฮ็ดน่ะเฮ็ดอ้าวหลาย เฮ็ดซุปแล้วเฮ็ดให้มันแซ่บๆ เก็บผักก่อน อันตัวนี้สูงจะไปเฮ็ดใกล้พวกนี้
ทุ่งเด้ลูกทุ่งคิดดีเอามันหมด
ตัวตัวไม่น่านี่ เม็ดเม็ดไม่น่าใหญ่นี่พอสิไล่เม็ดเท่าไหร่ให้ ลองรวมรวมลองเบิ่งว่าประมาณเท่าไหร่นี่นะ ตัวไม่น่าโตนี่นะ
ไม่พื้นละ
คือบ่ฮู้ความหมายคิวเนี่ยของไม้น่ะ
อันนี้เบอร์อันนี้ล่าเอา เอาออกเนี่ยเอาแก่เถอะ
เสียดาย
ป้า
อันที่เอาอ่อนๆซะสั่น
เอาลองเบิ่งเด้อลองเบิ่งเด้อ
เอาอ่อนเลยลูกเอาแก่แก่แบบเครื่องออกมันเอาแต่ยอดมันก่อน
เอาสมมุติว่าไม่หนาโตเนาะ ห้าเนาะ
นี่บ่
คูณสามสิบแล้วอย่างนี้อีก
บาดไปนึ่งไปเฮ็ดซุปน้อยๆเดียวนี่น่ะ
สามเม็ดนี่สามพันแบบ
ผักนี่น่ะบ่มีอันเด้อ
สามร้อยเนาะคูณในสามร้อย เอา เราจะ
เสียดายนะมันแบบนี้
เออเอาอะไรจังไหนไปนี่ เอา เป็นจำนวนเงินเลยวะ
ตัวอย่างนี้
บ่เข้าใจเด้
อืม
นี่แหละปัญหานะธรรมดานะคนไปเรื่อยก็ต้องกำหนดราคามา
ทำได้ก็ไปซื้ออยู่อันนี้ผู้ดี
เฮาก็ว่าหั้นล่ะมื้อนั้นไปก็ไปซื้อแล้วก็แล้ว
อืม
บ่ลูก
ตัดเม็ดนึงเขาก็มาต่อต่อกันเอง
เอา เอาพอพอคิดไปเบิ่งเอาสมมติเอาไม้ตัวสามเมตรนี่ไม่ ไม่น่าโตนี่เท่าไหร่
คิวหนึ่งหกล้านอยู่อัน
พอยังบ่เข้าใจคำว่าคิว
ต้อย ลูกคือบุซื้ออยู่อันนี้มาเซอร์ฉันลูก
มันบ่มีพอมันบ่มีตามที่เราต้องการ
ว่า
เอาเอาที่ว่าแรกนี่เอาสมมติว่าไม่น่ะโตที่ไรเห็นแมตเตาเตาพันบอกคือตัวนั้นมันแมตแปดหรือว่าจังไหน
โอ้อีนางเด็กลาย
พอดีแม่เอ้ย
เออไปไป
หืม อยากอยากไล่ไล่แบบข่าวๆพอฟ้องฟังขนาดนั้น เอาประมาณนี้พอฟ้องกัน จังไหนกันแล้วแต่
เออ นี่ ผักหืนเห็นบ่นี่ ซุปแซ่บนี่นะผักหืนนี่ ผักหืนนี่ก็ซุปบักแซ่บๆนี่
อันนี้สิไปปลูกไว้ใส่นี่ โอ้
ฮะ เออเอามาแม่
ปลูกใส่ที่จริงไฟบ้านอ่ะโอ้
ฮะ
ปลูกใส่อ่างพอจอยน่ะคักก่อน
ค่อยว่าค่อยสิปลูกใส่กองต้นมากอัน กองต้นมากอัน
เด้
มัก
กระปุกน้ำมันทีมอ้างหัวจ้อยน่ะ
มันโบโบห่มโพดป่ะ
ห่มมันมักห่มก่อผักอันนี้
มันก็ห่มอยู่มันก็มักแสงเด้ มันก็มักห่มแต่มันก็ยังมักแสงอยู่น่ะ
มันก็มีแสงคือกัน
แต่คือได้แบบคือคือกล้องส่วนยาวมันก็มีแสงซอดเข้ามาในนึงหั่นน่ะ คือย้อนมันทึบเลยก่อ
ซะกระปุกแถวอ่างพอจ้อยครอบอ่างพอจ้อยหั่น ก็มันมีแสงคือกันอันก็แสงจ้าเบิดมืออี
เรียกจะกิน
ไปซุปผัก นี่ อันนี้อันผักหื่นเอาไปซุปกระแซบผักอันนี้นะ
มันรู้มันรู้สึกว่าพอนั่งเบิ่งแล้วมันเพลินดี สบายตาดี
ลูกไปเอาข้าวใกล้กินนี่เลย
น่ากินขนาดนี่ เอาไปซุปใส่ เก็บไอ้ลายผัก มีหมกบวบอีกได้หัน
อื่นขึ้นภูเลยหมองอื่น
นี่ มาเอา ยอดมักอึเดเดอร์ไปซุปเซอนี่ ผักปนกันหลายๆผักอยู่ในสวนนี่ แม่จันก็บอกคือมันเด็ดมันแด่ว่าซั่นนี่ เด็ดหลายๆผัก ยอดมักน้ำนี่ก็ซุปได้คือกันนี่นะ นี่ อันนี้ก็ซุปได้ ใส่ออกก็ได้นี่ เฮ็ดออกลามนี่แล้วแม่นผักอยู่สวนนี่เลยเครื่องพอดีคักเลยนี่นะ เห็นบ่ นี่ ไปซอบเบิ่งก่อนมีผักกันเด้อ นี่ ผักเฮา เฮ็ดสิเฮ็ดซุปมื้อนี้ทุกคน ส่วนมักแตงทุกคนมักแตงกำลังงามงาม เบิ่งไหม เป็นมากโอ้ช่วยไอ้ทรายอยู่ นี่ มักแตงมาได้นี่นะเป็นแดงเขาอันเหลืองๆนี่นะทุกคน เป็นมักแตงเมิด เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาล่อตัดใบแก่มันออกก่อน เพื่อให้มากมันงาม แม่นหมดเลยทุกคนมักแตงหมด หาเบิ่งอีกอาทิตย์หนึ่งสิได้กินบ่ นี่ หน่วยซ้ำนี่อะไร นี่ แม่มักแตงเหมือนอู้หน่วยนี้แห้งใหญ่คือจะได้กินหน่วยนี้อะตี้นี่ นี่ หน่วยนี้ใหญ่กว่าหมู่หน่วยนี้แต่ว่าหน่วยใหญ่กว่าหมู่ได้กินละเด้อหน่วยใหญ่กว่าหมู่หันเมื่อวานนี้กินกับตัวโย่ยซองซองตัวโย่ย
เดี๋ยวนี้เดินมาเตะมันเซฟอยู่
แซ่บกว่าหอม
ว่า
เออ
แม่ว่าแม่บ่แม่ละนอนแม่ไม่ไปปลูกอันนั้นเธอเสียแถวนั้นไปปลูกเธอ
อืมแซ่บแซ่บหอม เป็นมากเต็มเลยเออ
พ่อมันบอก
อู้แต่แหงสิกินนะแม่เนาะ พูดนะ เออเห็นแล้วสดชื่นพูดนะ ตะเวนกำลังคอยสิตกดินทุกคน อืม เราเก็บผักสุป
โตเห็นบ่
ออโต้
หืม
เอาให้เด็กคือโซ่ทองสันเถอะ
หืมโอ้ตัวทองว่ะตัวทองว่ะโอ้ตัวทองนะ
ออโต้ เออจะสั่งแทว่า จะสั่งแทว่าเพื่อนอีแม่ว่ะ
เห็นแม่ป่ะ
เน่เน่ เน่เห็นอีแม่บ่ เออเห็นอีแม่ละ จะสั่งแท้
หืม
เฮ้ย วันที่สิบวันที่สามเดือนหน้าได้สามเดือน ตอนนี้ได้สองเดือนกับสี่มือตอนนี้นะ
อืม
คนสองเดือนสี่มือได้นี่ เนาะ เนาะ เอาสินึ่งมักบวบก่อนทุกคนเห็นบ่น้องอูเอามักบวบมาน้องอูจะเอามานึ่งก่อน อันนี้กับมักบวบนี่ก็สิซุปเด้อทุกคนเด้อผักอันนี้เขาเอามาเขาเอาไปล้างเอาไปอันเดียวก่อนทุกคน ไปซ้อมมาเดี๋ยวแล้วแล้วเราจะค่อยจะเอามานึ่งเนาะเวลานึ่งผักนี่ต้องนึ่งไฟฮ้อนๆได้ทุกคน นึ่งแบบฮ้อนๆ นึ่งแบบฮ้อนๆ ถ้าว่าเราบ่เฮ็ดไฟฮ้อนๆแล้วผักสิมาดทุกคนต้องดังไฟใส่แล้วก็ต้องแบบให้น้ำฟดๆให้อายออกหลายๆ ซุปผักกาดมื้อนี้ ซุปผักกาดแซ่บๆกินกับข้าว โอ้ยทุกคน บรรยากาศบ้านน้องอู้เนาะมีเป็ดมีไก่ นึ่งอยู่ธรรมชาติแท้ๆแต่งกินนี่ก็ได้ ก็สะอาดอยู่เด้อนี่ ผักมันก็สิขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวน้องอู้สิไปซอกฝามางอมก่อนทุกคน ไปซอกฝามางอมก่อน นึ่งนึ่งผักเฮ็ดซุปเนาะ แซ่บๆสุดเลยแหละนี่
ก็เรื่องนี้ที่ชื่อว่าตึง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 
อ๋อ ออโต้ฮ้องเพลงก็เป็น
ตึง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  ตึง เนาะโอ้ร้องเพลงกีตาร์บ่ตัว เอาเลย
โอ้ฮ้อน เอาฮ้อนฮ้อน เอาอันนี้ พริกก่อนบัดนี้ นี่ นึ่งแบบนี้เอาทุกคนมันจังบ่มีน้ำ นี่ทุกคนผักที่เรานึ่งมาหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนเนาะเวลาเราเวลาเรานึ่งผักมันจะบ่ค่อยมีน้ำอ่ะทุกคนเวลาเราเฮ็ดซุปผักอยากให้มันมีน้ำมันมีน้ำแล้วมันสิบ่แซ่บทุกคนอันนี้ผักเรานึ่งมาแล้วก็สิเป็นแบบนี้เนาะส่วนอันนี้ก็สิเป็นอันเขาเอิ้นว่า มักเผ็ดเนาะทุกคนเนาะเครื่องที่เราจะตำใส่ซุปผักทุกคนน้องอูใส่มักเผ็ดแห้งเนาะค่ะถ้าเป็นมักเผ็ดดิบก็ตำใส่ได้ทุกคนที่ต้องเอาไปจี้ไฟก่อนเนี่ยเผ็ดแห้งแล้วก็สิมีหัวหอมมีกระเทียมแล้วก็มีขิงเด้อทุกคนเด้อนี่มีใส่ขิงลงไปนำทุกคนน้องอูเช็ดเอาเผ็ดน้อยหนึ่งเนื่องจากว่าอันซุปผักขั้นมันหลายเลยทุกคนอันนี้น้องอูก็ใส่เกลือลงไปเนาะใส่เกลือลงไปก็สิตำเลยปะนี่เฮ็ดเอาเผ็ดหน่อยหนึ่งจังแซ่บอืมค่อยๆตำค่อยๆตำทุกคนสิเอาหอมใส่ทุกคน อันนี้เป็นหอมมาหอมป้อมหอมบัวนะทุกคนเนาะซอยเอาใส่ซุปผัก มื้อนี้ใส่มังงายเด้อมื้อนี้เด้อมื้อนี้เฮ็ดสูตรแม่สุกเด้อมื้อนี้นะนี่ อันนี้เอาหากระตำเมื่อกี้นี่เอามาตำงาต่อทุกคนค่อยๆตำค่อยๆตำเอาไปใส่ซุปผักอันนี้ทุกคนเนาะเอาตำมะเขืออันนี้ลงไปแล้วนี่เราก็ใส่อันนี้ลงไปใส่หอมลงไปเราก็ใส่ผงชูรสเพิ่มความอร่อยใส่ไปซ้ำนี้ทุกคนเออเครื่องมีเครื่องต้วยกับเรานี่แล้วก็วันนี้ก็จะใส่น้ำปลาทุกคนเด้อสูตรนี้จะใส่น้ำปลาเฮ็ดซุปผักแบบแบบสูตรแม่ซุกนี่จะบ่ใส่ปลาแดกเด้อนี่ใส่น้ำปลาลงไปประมาณนี้ทุกคนค่ะน้ำมันจางอาจจะค่อยปรุงใหม่เดี๋ยวเราคนให้มันเข้ากันละค่ะจะค่อยใส่มะงาใส่ทุกคนอืมสุกผัก มื้อหน้าไปเก็บผักนอกสร้างมาซุปแม่
อืม
อู้บักหลายงามแท้งามว่าไปมื้อหน้า
นึ่งอะไร
นึ่งเอา นึ่งเอา นี่มักบวบก็ได้ คนให้มันเข้ากันค่อยๆคนไปทุกคน โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน อืม ซุปผัก เราคนทุกอย่างให้มันเข้ากันแล้ววันนี้เราก็ สิใส่อันนี้ทุกคน ใส่อัน มะงาทุกคน อืม อืม ใส่มะงา อืม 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 แซ่บปะนี่ อบยวบเลย
เอาตามันเยอะละ
เมื่อยห้องเพลงแล้วออโต้มื้อนี้ พอตู้จ้อยดีดกีตาร์คือห้องเพลง
เอาไม่ซุปอันนั้นอันนี้ไม่ไม่จันมานี่
อืมส้มผัก
เอองานนั่นน่ะซุปผักไม่จันเฮ็ดว่ะ
บ่
ให้เฮ็ด
ส้มผักว่าสุผัก
ส้มผัก
ส้มผักแม่
แหน่ แซ่บก่อ
อย่าไปบ่ว่าว่าสุผัก
ส้มผัก
แต่ว่า
แม่ก็แม่บิ้งต้องไปคันส่งคนได้เลย
ก็ว่ามันคือว่าแบบฝีมือไม่จันแท้ว่ะ
คุณน่ะ มีส้มผัก
ซุปผักส้มผักปิ้งหมู
บักตาลเนี่ยอยากกินส้มผักอยากกินส้มผักอยู่
ถ้าไปกินก็คือมันมื้อแม่ก็สิทำตัวนั้นอีก
ไปกินข้าวมื้อนั้นตัวกินซุปผักมันค่อยสูตรแม่ซุปเลยนี่
แซ่บ
ยานเจ้ากินฮอดแม่
หืม คือเป็นสุกสัว
อืม ครับ
คันมันไปงานแล้วเด็กก็ย่ากันทำส้มผักกันเข้าห้องแม่แม่ลอยแม่บิ้งเลยแหละ โอ้ขาวอ่อนดีอะแท้ว่า
อืมแซ่บเนาะ
จะบอก
อืมคือมันสุกให้เลย มันบานนี่เป็นน้ำผักเหรอ
เป็นน้ำผัก
ย่าเอาออกจากหมกนะมันบ่งามนะ
กินซุปผักอีแม่ดู
ส้ม
ตัวแบบ อย่างนี้
แซ่บ แซ่บบอกบ่ได้ใส่น้ำปลาบ่ได้ใส่อันน้ำปลาแดกนะ น้ำปลา
แม่ตาปิ้งเส้นมือเติมมือนะ คือน้ำตาลนะ
กินนมแล้ววะ
อืมเพื่อนนี่เนาะ
อืมซุปผักแซ่บขนาดซุปผัก สดๆจากสวนเด้
ครับเนาะ ใครอยู่ดอกเห็นแล้วอู้ให้ได้กินอยู่พร้อม
ของเราจะสั่งมาก็ได้ ได้กินมื้ออื่นเช้า
ลูกคุณเพื่อนเนาะ
อืม
ไปเอาเข้าเด้อไปเอาเข้าเด้ออยู่กันบ่ต้องซื้ออันไว้
แม่นะข้ามไปสี่มือเป็นเชี่ย
หืม
แม่ค้าบอกลูกเพิ่นเพิ่นต้นทานเชี่ยเลย
อืม
พักบัวกับกระโปงอ่ะ
ฮะ
พักบัวกับกระโปงอ่ะ
ปรุงไอเดียว
ไม่ว่าจะเก็บก็เหมือนกัน เมื่อวาน
ไม่อยากปรุงเนาะ
อืม
หน้าฝนเนี่ยเอาอีกเนาะ
น้ำฝนปลูกแต่ผักอะไรนะ
มันมันปลูกขึ้นมานะฝน
ผ้าแห้งงามเหมือนน้องแมวบวบ
มันนอนหน้าฝนเหรอคะแต่หน้าแรงนี่ มันแมงไหม้กิน
อ้าว หน้าฝนเนี่ยถ้าปลูกหอมปลอม หอมลาบหอมบวบเลย
ปกติของป้อมปลูกยากกว่านะฝน
อืมเขาต้องปลูกให้มันได้เพื่อขายให้มันได้ราคา
ปลูกของแรกกับมันผ่ายางปลูกถึง
ถ้าเป็นแหล่งผ้าเลย
แล้วก็ต้องขุดห้องข้างๆเนาะให้น้ำไหลเนาะ
อืม
นี่บอกของมัน เลยก่อมันจนว่าเพียงหัวเข้า
น้ำไหลก็ว่ามักผักกระได
น้ำน้อยกับบ่มากเนาะ
อืม
คันนี้
ขนาดฝนเขาปลูกได้นี่รวย
คันถ้ามีเงินโฮมเงินไอ้วันนี้แล้วแบงเนาะเขาจะแหงค่ายพักเลย
อืม ขนาดฝนมาจังเบิ้งเนาะ น้ำก็มีอีกสบาย เฮ็ดอันนั้นบ่วะเฮ็ดคือไอ้วันบ่ ใส่อันนั้น ใส่หางลิ้นล่ะให้มันตรงเข้าถังคือไอ้วัน
อะไรเนี่ย
เนาะ ฝนตกมาแล้วมันเข้าถังแล้วนะ
ป้า
ล้นเขาก็ต่อท่อไปข้างหน้า
ข้าวนี่พอดีเหนียวแบบพอดีเป็นตาแซ่บค่ะ กินรสได้สุภาพนี้เดี๋ยวจะตั้งมาอีกอย่างก็ได้
หน้าแรกเนี่ยมันจะอึดน้ำประมาณสองเดือนเนาะ
แม่ สองเดือนเราได้แต่ก็ได้นะ
กินหมูกระแซ่บ นอนแล้วแม่
อืมนอนละ เดี๋ยวนี้กินจากนอนบ่กินนมก็มีก็
อืมกินข้าวเราบ่กินข้าวเราบ่อยากแล้วบ่ได้ตับ
ลูกก็จะกินอ่ะ พอแล้ว
แซ่บขนาดสุภาพบ่ได้กินด้นโดนละ
ผักนี่แม่แซ่เกิดโดนพวกมันมือ มันจะมันคิ้ว
นอนตื่นตอนสวยอยากให้ออโต้นี่ กลางคืนก็ให้เลยละ แบบเออเนาะ
บ่ให้นะ มันห้องในเดียวนะก็ว่ามันให้ ใส่ให้ไปสี่
อย่ามันห้องให้เนาะ แซ่บขนาดทุกคนเอ้ยสุภาพนี่นะ ซุปเสมังงา ในซุปเนี่ยอยากเผ็ดหน่อยนึงในซุปนี่
อืมก็
ต้องดับความเผ็ดลงอีกก่อนนี้ ให้ให้แม่ซุปกินนะ
บ่บ่บวมน้อยใช่ไหม
อืม ระหว่างมกไก่กับมกปลาแม่ซุปลูกมกเลือกมกปลา
ระวังหมกปลากับออกเครื่องซ่อนเนี่ย
งอกออกของส่วนค่ะ
บ่ได้ตรงนี้ระวังหมกปลา
เอาไว้มาออกของส่วน แซ่บขนาดทุกคนเลย เอาแล้วทุกคนเนาะสำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อไว้เจอกันวิดีโอหน้าทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้อู้กับตัวเด้อสิหมดปีอะสู้สดให้หมดปีอยู่เนี่ย
เป็นเดือนเลยละเดือนสิบเอ็ด
แม่น
เดือนที่วันที่
ถ้าทุกคนไปติดตามซอกตัวย่อยให้นิดนึงแสนซับไปเลยทุกคนเด้อ ปีหน้าจะที่ได้บ่ลองเบิ่งเนาะ
อืม
<laughs> อืออีก
ได้ซะ
ปีหน้ากันจะมือนะ
กินต่อไปซะ